สวัสดีค่ะพบกับรายการคุณนายตื่นสายค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการคุณนายตื่นสายค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่แดน
อวานีพลัสริเวอร์ไซด์กรุงเทพ
ว้าวเรามีอะไรพิเศษคะวันนี้
วันนี้จะพาพี่หญิงชองนะคะ
อืม
มา hang out ในสถานที่แห่งใหม่
ว้าวเราพิเศษยังไงคะซีน
เหมาะกับพี่ชองมากเพราะว่าอยู่บนที่สูง
ยังไงคะคานเหรอคะ
รู้ว่าพี่หญิงชองกลัวความสูงแต่อันเนี้ยไม่น่ากลัวเลย เพราะว่านอกจากสูงแล้วนะเรายังจะได้เห็นวิวสวยๆอีกด้วย
เห็นว่าเห็นเป็นพาโนรามิกเลยใช่ไหมคะ
ใช่พี่หญิงชองต้องชอบมากแน่เลยที่นั่นก็คือห้องอาหารซีนเรสเตอรองแอนด์บาร์นั่นเอง
ค่ะ โอ้พูดแล้วอยากจะไปเห็นบรรยากาศแล้วก็อาหารเครื่องดื่มที่ว่าที่นี่พิเศษมากเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่เดี๋ยวเราไปดูกันไปชิมไปดื่มกัน
ค่ะงั้นเดี๋ยวตามกันมาที่ชั้น26ดีกว่าเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณตูนแล้ว
นี
สวัสดี่
สวัสดี
นั่นเองสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะถ้ายังไงอยากให้คุณตูนแนะนำหน่อยว่าถ้ามาที่ซีนแล้วเราจะต้องเจออะไรบ้าง
ค่ะ มาที่ซีเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นวิวพาโนรามิกวิวแม่น้ำที่กว้างขวางที่สุดนะคะด้านหนึ่งจะเป็นเอเชียทีคที่เป็นจุดเด่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสะพานกรุงเทพ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็โค้งน้ำเจ้าพระยา
อืมมองไปไกลๆนู่นสะพาน
มองไปไกลใช่ก็จะเห็นตั้งแต่บางกระเจ้าแล้วเห็นสะพานภูมิพล
โอ
อ๋อ้
เรียกว่าเห็นแบบไกลมาก
เห็นกว้างมากใช่
ไม่ใช่สายตายาวนะคะคือเราเห็นจริงๆอันนี้นะคะ
ใช่
นึกว่าสายตายาว
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ใช่ อันเนี้ยค่ะ ก็จะเป็น green zone
ค่ะ
นะคะ
อันนี้เป็น outdoor view สวย มาก
outdoor view สวยใช่ค่ะค่ะ อันนี้เป็น green zone นะคะที่แบบไว้สำหรับนั่งเพื่อ drink
อ่า
หรือว่าทานอาหารได้แบบผ่อนคลาย
อืมค่ะ
นะคะ
จิบเครื่องดื่ม
จิบเครื่องดื่ม
ชม
ฟังเพลงเบาๆ
รับประทานอาหารชมวิว เห็นวิวเอเชียทีคแบบชัดเจน
อันนี้ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเนาะ
นะคะ ใช่ใช่ค่ะ
เห็นว่าเห็นไปถึงโค้งบางกระเจ้า
ใช่เลยค่ะ ถ้ามองไปทีก็จะเห็นแบบสะพานภูมิพล
ไกลมาก
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เห็นสะพานพระราม3
ค่ะ
อืม
เอเชียทีคเห็นทั้งวิวเมืองแล้วก็วิวแม่น้ำ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ซึ่งมีสายน้ำที่ยาวที่สุด
ด้วย ค่ะ
นะคะ เป็นวิวที่ยาวที่สุดเลย
คุ้มค่ามากๆเลย
ค่ะค่ะ
ที่นี่เปิดกี่โมงอะคะคุณตูน
ที่นี่เปิดตั้งแต่6โมงนะคะ6 โมงเย็นจนกระทั่งถึงตีหนึ่ง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็แดดร่มลมแผ่วก็มาจับจองพื้นที่ตรงนี้ได้อืม
ใช่ ใช่ค่ะ
มาถึงโซนถัดไปแล้ว
ค่ะใช่มาถึงโซนถัดไปนะคะอันเนี้ยของเราจะเรียกว่าโซนบาร์นะคะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสำหรับนั่ง dining นะ
อืม
อืม
คะแล้วก็ดื่ม chit chat ไปด้วยแต่ว่าจะเป็นลักษณะคนละสไตล์กับอันนั้นอันนั้นจะ dining อันเนี้ยจะ dining จริงจังนิดหนึ่ง
อา
อ๋
นะคะ
เหมาะกับเรานะคะเน้นกินจริงจัง
อ กิน
ค่ะ
<chuckles> อันนี้ตกแต่ง
ค่ะ
กิน
สวยมากเลยโซนนี้
ค่ะอันนี้จริงๆห้องอาหารของเราอะนะคะได้รับการออกแบบโดย M&G ลอนดอน
ค่ะ
เราจะเรียกของเราว่า Modern Art Deco
อื
นะคะ
ค่ะ
ม
ซึ่งก็การตกแต่งเนี่ยก็จะตกแต่งไปด้วยไม่ว่าจะหนังสัตว์หนังวัวคาราเมล
อืม อา
อืม
สีคาราเมล
สีสวย
ค่ะหินอ่อน
อื
ค่ะ
นะคะซึ่งห้องอาหารเนี่ยจะเน้นเป็นสีดำแล้วก็สี
ม
อ
ทอง
ื
นะคะ
มเป็นเฉดที่ตัดกับกำลังสวยเลย
ใช่เป็นเฉดค่ะค่ะอันนี้มาถึงโซนต่อไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ห้องอาหารของเราอันนี้เป็นในส่วนของ indoor สามารถที่จะมองเห็นพระอาทิตย์ตก
อ๋อ
ได้ที่มุมตรงฝั่งนู้นนะคะค่ะอันนี้เราอยากจะ
อืม
present ในส่วนของพวกโซฟาห้องเนี้ยค่ะ
ค่ะ
indoor ในโซนเนี้ยจะเป็นโซนคล้ายๆเราออกแบบให้เป็นโซนคล้ายๆกับ club lounge
อื
นะคะกึ่งกึ่งกึ่งแบบนั้น
ม ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วตรงนี้ก็เห็นว่ามีเอากระจาดมาตกแต่งเป็นโคมไฟด้วย
ค่ะด้วยความที่ซีน Restaurant and Bar สาขาที่3แห่งแรก
ค่ะ
ค่ะ
ของ
เอเชีย
เอเชียนี้นะคะ
อืม
ค่ะก็อยู่ที่ประเทศไทยเนาะเราก็ออกเอกลักษณ์ของคงความเป็นไทยอยู่บ้างนะคะ
อืม
ค่ะสาขาแรกของเราอะนะคะจะอยู่ที่เซาเปาโลประเทศบราซิล
อา
นะคะสาขาที่2เนี่ยจะอยู่ที่ลิสบอนประเทศโปรตุเกสนะคะของไทยนี่เป็นสาขาที่3
ค่ะ อืม อ๋อ อยู่ประเทศของเชฟเลยที่เป็นเจ้าของแบรนด์อันนี้อืมค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ส่วนประเทศไทยก็พิเศษมากเลยเป็นแห่งที่สามของโลก
เออ
ค่ะแห่งที่3เรียกว่าเราไม่กล้าไม่ได้ถึงขนาดว่าเราเป็นของโลกค่ะแต่ว่าแห่งที่3ของเอเชีย
ค่ะ อืม
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่าเนอะที่มาที่ไปของซีน Restaurant and Bar นี้
ได้ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าไงเดี๋ยวอยากให้คุณตูนเล่าที่มาที่ไปของแบรนด์ซีนนิดนึงว่าเราได้มาจากไหน
ค่ะก็คือ ซีน Restaurant and Bar นะคะเกิดจากวิสัยทัศน์ของเชฟโอลิวิเย
ค่ะ อืม
ดากอสตานะคะเป็น celebrity chef แล้วก็เป็นเชฟชื่อดังนะคะชาวโปรตุเกสนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อื ม
ค่ะแกเนี่ยมีห้องอาหาร 20 กว่าแห่งนะคะดูแลห้องอาหาร
ค่ะ
20 กว่าแห่งนะคะ6แบรนด์กว่า 6 แบรนด์ด้วยกัน
อืมมีทั้งหมด 6แบรนด์
ใช่แบรนด์
อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน
อืม
ซีนใช่แบรนด์ซีนนี่เป็น
นั้น
ค่ะ
หนึ่งในนั้น
แล้วทำไมเราถึงเลือกซีนมา
ของ เพราะว่าต้นตำรับของแบรนด์ซีนนะคะคอนเซปต์ของเขาเนี่ยคืออย่างแรกเลยต้องตั้งอยู่บนทิวทัศน์ที่สวยงาม
ค่ะ อ
บน rooftop
ื ม อืมค่ะ
นะคะ ค่ะอย่างที่สองเนี่ยทุกอย่างด้วยความที่คำว่า seen
ค่ะ
seen เนี่ยแปลว่ามองเห็น
อ่
คอนเซปต์ของตั
อืม
า
วนี้คือ seeing and be seen
อ๋อ
นะคะคือสามารถมองเห็นได้อย่างที่เราเห็นวิวที่เรามีอยู่ณตอนนี้
ค่ะ อืม
เราแบบวิวเราไกลมาก
เห็นจริงๆเห็นไปถึงไหนตอนไหนเลยเออ
เห็นใช่ ใช่ค่ะอันนี้เป็น inspiration แรกของแบรนด์ตัวนี้
ไกลมาก
ค่ะอืม
นะคะแล้วซึ่งมันก็ matching กับทางกรุงเทพของเรา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
location เราก็เอื้ออำนวยอันนี้อืม
location ใช่เราเอื้ออำนวย
ใช่เห็นว่าอาหารเนี่ยก็มีความพิเศษเหมือนกัน
อืม
ของซีนนี้
ใช่ค่ะคืออาหารของซีนนะคะ รังสรรค์โดยเชฟอเล็กซานเดอร์คานซัตตี้นะคะค่ะซึ่งเป็นผู้ทำเป็นหัวหน้าเชฟของเรานี่เองเขาจะเป็นคนทำเมนูอาหารและรังสรรค์เมนูออกมาหน่อยภายใต้วิสัยทัศน์ของเชฟโอลิเวียดากอสตานะคะ
อื ม ค่ะ อืม อ๋อ ถ่ายทอด DNA กันมาเลย
ใช่เรียกว่าภายใต้ของแบรนด์ซีน
อา
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
อยากรู้แล้วว่ามีเมนูอะไรที่แบบว่าน่าทานบ้าง
ได้เลยค่ะอาหารของเราเนี่ยก็จะเป็นสไตล์นานาชาตินะคะเดี๋ยวไว้
ค่ะ
ค่ะ
ติดชมได้เลยค่ะ
ค่ะ
ได้ อ่าน่าทานมากเลยอยากรู้แล้วว่ามีเมนูอะไรเด็ดๆที่แบบจะต้องมากินให้ได้เลย
ค่ะจริงๆแล้วของเรา signature เมนูเรามีหลายตัวอยู่นะคะเรามี
ค่ะ
อย่างตัวอย่างอย่างเช่นซีนทาโก้
ค่ะ
อืม
นะคะสลัดกุ้ง lobster
โอ
อื
กับเห็ดทรัฟเฟิล
้
ม
นะคะสเต็กเนื้อวา
อืม
โอ้โหอันนี้นี่ของโปรดเรา
กิว
กลิ่นมาเลยค่ะพอพูดถึงว่าสเต็ก
นี่เอง
ใช
เนื้อ
่
ได้งั้นอย่ารอช้าดีกว่าเราไปทานกันแต่ว่าลองถามเรื่องเครื่องดื่มก่อนว่า
<chuckles> อา
ได้ค่ะ
อากาศร้อนๆแบบนี้มีอะไรแบบมาจิบให้ชื่นใจมั้งคะ
โอ้ยเครื่องดื่มของเรานี่ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะเพราะว่าได้รับการรังสรรค์จากมูซัมมัดฟัดดี้นะคะมูซัมมัดฟัดดี้เนี่ยคือหัวหน้า
ค่ะ อืมอืม
mixology ของเราที่นี่นะคะแก
ค่ะ
มีประสบการณ์มากมาย
เห็นว่าเป็นมือรางวัลเลย
อืม ใช่
ใช่รางวัลชนะเลิศนะคะเขาได้รับรางวัลชนะเลิศ
อืม
อืม
มาจากอะไรจาก Chivas Master ในปี
อืม
อืม
2558นะคะ
อ๋อปี ที่แล้วนะ
ก็ไม่กี่ปี
ไม่กี่ปี
อ๋อไม่กี่ปี
ก่อน
ใช่ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เอง
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะซึ่งเป็นการแข่งขันบาร์เทนเดอร์ระดับโลกนะคะ
อื ม
ตอนนี้มือรางวัลก็มาอยู่ที่กรุงเทพ
มาอยู่ที่
อ
แล้ว
นี่แล้วค่ะ
า
มีเมนูเครื่องดื่มอะไรที่เป็น signature ของที่นี่ไหม่คะ
ใช
มีค่ะจริงๆตัวเขาเนี่ยได้ create รังสรรค์เมนูมามากมายเลยนะคะแต่ตัว
ค่ะ อืม
signature ของเราเนี่ยมีชื่อว่า Sin to be Seen
อ๋
อืม
นะคะเป็นชื่อตามคอนเซปต์ของห้องอาหารของเราเลย
อ
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมี
อืม
ค่ะ
อืม
Aqua de Coco
อ
ชื่อืจำ
ค่ะ
ม
ยากไปชิมดีกว่าเดี๋ยวเราให้
อาใช่
mixologist คนนี้รังสรรค์เครื่องดื่มให้
ได้
อ
เราที่เหมาะ
ได้
า
กับพี่หญิง
เลย
หญิงช้องค่ะ
ชองแล้วก็ควีนแอน
หวังค่ะหวังว่าไม่ใช่โอเลี้ยงนะโอเลี้ยง
ได้เลย ได้เลย
หรือไม่ก็ชาดำเย็น
<chuckles> ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่า
<laughs> ไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ